น้องบีมพิมพิชญาก็จะอยู่ฝรั่งเศสลุ้นแชมป์ยุโรปหรือว่าจะมาเมืองไทยเพื่อคว้าแชมป์ซีเกมอุ้ยมาซีเกมเนี่ยก็ได้เงินตั้ง สาม สี่แสนห้าแสนเลยนะล่าสุดเนี่ยประกาศว่าได้แค่สามแสนนะไม่ใช่ห้าแสนแล้วอุ้ยมีการมีการปรับลดยอดด้วยโอ้โห ตอนนี้นะครับหลายคนตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับว่าจะเห็นฟอร์มน้องบีมในการแข่งขันในวอลเลย์บอลซีเกมหรือเปล่านะครับใช่ไหมครับซึ่งเราจะเห็นน้องบีมเนี่ย ตบให้กับทีมชาติไทยหรือลุ้นแชมป์ยุโรปในวอลเลย์บอล CEV ครับกับทีมน้องซี่นะครับเพราะว่าน้องซี่เนี่ยลงแข่งแมตช์แรกเจอกับทีมลิฟอ่าสปอร์ติ้งลิสบอนไปแล้วเมื่อคืนที่ผ่านมาเมื่อตีสองตีสาม ที่ผ่านมานี่เองนะครับแล้วกำลังลุ้นลุ้นเข้ารอบแปดทีมหรือหกทีมไม่รู้เหมือนกันนะครับ ซึ่งน้องบีมพิมพิชญานะครับเป็นส่วนหนึ่งของเกมการแข่งขันวันนั้นด้วยนะครับเพราะเป็นถึงรองท่านรอง high score นะครับโอ้โห นี่ครับถล่มทีมแชมป์โปรตุเกสไปนะครับท่านผู้ชมครับ มันเรื่องราวเป็นยังไงเนี่ยของผมแฉนะครับรวมถึงไฮไลท์ของน้องบีมพิมพิชญาในการแข่งขันครั้งนี้ด้วยครับทีมของน้องบีมพิมพิชญาเนี่ยฝรั่งเศสผมเพิ่งเข้าใจว่าถึงแม้ว่าทางฝั่งของทีมชาติชุดใหญ่ของเขาเนี่ยครับจะไม่ได้เป็นที่เก่งกาจอะไรมากแต่ในวอลเลย์บอลลีกของฝรั่งเศสนะครับ feeling ในการดูเนี่ยมันไม่เหมือนกับทีมปาล์มเบิร์กชเวลินของน้องบีมที่อยู่เยอรมันสมัยก่อนนะครับปาล์มเบิร์กชเวลินสมัยก่อนเนี่ยมีแต่กลุ่มสวที่อายุเกิน หกเจ็ดสิบ มาร่วมเชียร์แล้วบรรยากาศดูไร้เรี่ยวแรงครับแต่ทีมน้องซี่มันไม่ใช่เลยครับ มันเชียร์เหมือนกับลีกอินโดนีเซียเลยครับสำหรับน้องซี่นะครับเพราะว่ามันมีความหลากหลายทางเชื้อชาติสูงมากนะครับที่น้องซี่ น้องซี่เนี่ยรู้สึกว่าทริสตองโดก็จะอยู่หรือเปล่าครับหรือว่าทริสตองหรือว่าตัวนักบอลทีมชาตินะครับหรือไม่ก็น้องซี่น้องซี่อ๋อกันธนวัชซึ่งจิตถาวรครับท่านผู้ชมครับน้องซี่ครับ เล่นทีมเยาวชนมานะครับอยู่ที่นี่เหมือนกันนะครับคนไทยอยู่เยอะไม่ต้องห่วงเลยที่นี่ แหมคนเวียดนามก็อยู่เยอะด้วยเรียกว่าหน้าคนอาเซียนเนี่ยแถวเนี้ยเขารู้จักกันดีอยู่แล้วชุมชนอาเซียนแหมและน้องบีมพิชญานะครับมาทีมนี้เนี่ย ก็ปรับตัวได้อย่างยอดเยี่ยมเพราะเขาใช้ วอลเลย์บอลเร็วในการต่อสู้ครับ high score อันดับที่หนึ่งของแมตช์การแข่งขัน CEV ครับที่เจอกับสปอร์ติ้งนะครับเป็นตัว อเมริกาที่สูงเพียงแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรนะครับโรบินเมเดลี่ครับ คือมันหาที่ว่าอะไรล่ะครับ ตัวทำแต้มหลักสามตัวที่ใช้อยู่ในตอนนี้เนี่ยทีมของน้องบีมนะครับน้องซี่เนี่ยมาจากลีกเยอรมันล้วนๆนะครับ ทางฝั่งของโรบินสันเนี่ยก็มาจากอาริอันสตุตการ์ดนะครับส่วนอันดับสองเนี่ยแมตช์ล่าสุดเนี่ยเป็นน้องบีมใช่ไหมครับสิบหกแต้มเบอร์หนึ่งเนี่ยยี่สิบห้าส่วนเบอร์สามเนี่ยสิบสี่น้องบีมสิบหกครับเบอร์สามเนี่ยสิบห้าเป็นตัวจากปาเบิร์กชเวลินเหมือนกันนะครับชื่อชื่ออะไรละ ตัวแต่คนนี้เนี่ยสูงครับสูงหนึ่งร้อยแปดสิบแปดนะครับซึ่งไม่อยู่ในกลุ่มผู้เล่นความเร็วสูงแต่เธอเนี่ยลงบล็อกถ้าจำเดี๋ยวผมผมเปิดหน้าตายแป๊บหนึ่ง นี่ครับมาร์กาเร็ตแอนโวโลวิชครับตัวอเมริกาเชื้อสายโปแลนด์นะครับหรือเรียกว่าแม็กนะครับ นี่ครับมาจากบัมเบิร์กเชอริลินเส้นเดียวกันนะครับเป็นตัวเยอรมันเป็นตัวอเมริกาเหมือนกันนะครับส่วนเมเดลี่โรบินสันนะครับหรือเมดี้ครับก็มาจากนี่ครับอาริการอาริอันสตูดการ์ดนะครับ นี่ครับก่อนจะย้ายกลับมาทางฝั่งของ ลีกฝรั่งเศสครับเธอเคยเล่นลีกฝรั่งเศสมาแล้วทีหนึ่งลีกใหญ่อิตาลีก็เคยมาแล้วนะครับ แหม คือบีมเนี่ยมีเพื่อนร่วมทีมที่รู้ใจมากครับแล้วเป็นลีกที่ไม่ได้ตบกันเยอะมากครับทางฝั่งตามมาตรฐานของลีกยุโรปที่เขาเนี่ยดูแลรักษาสภาพร่างกายของนักตบ เยอะมากครับไปทางฝั่งนั้นซะมากกว่าครับแมตช์น้อยแต่เป็นแมตช์ที่สำคัญสำคัญทั้งนั้นครับไม่ได้ ปูยี่ปูยำตบเสาร์อาทิตย์สองแมตช์เหมือนกับลีกญี่ปุ่นนะครับ ทางฝั่งของลีกฝรั่งเศสไม่ทำแบบนั้นลีกฝั่งฝั่งยุโรปไม่ทำแบบนั้นนะครับสัปดาห์ละแมตช์แล้วจบกันไปเลยนะครับ นี่ครับ ขอแฉนิดนึงนะครับ แล้วดูนะครับสถิติทั้งสองทีมที่ผมพูดมาแล้วนะครับ น้องบีมพิมพิชยานะครับเจ้าครับโอ้โห จัดไปทั้งหมดสิบหกแต้มด้วยกันนะครับ ซึ่งเนี่ย มีเดี๋ยวดูสถิติด้านอื่นเลยนะครับนี่ครับ attack เนี่ยมีส่วนร่วมถึงสี่สิบแต้มด้วยกันนะครับ Error ไปสอง percentage ในการ attack เนี่ยอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับใช่ไหมครับโอ้โหสุดยอดมากส่วนเบอร์หนึ่งเมเดลี่ที่ได้เอ่อยี่สิบเอ็ดแต้มครับไม่ใช่ไม่ใช่ยี่สิบห้านะครับ percentage ในการบุกอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับสูงกว่าน้องบีมด้วยซ้ำนะครับการเสิร์ฟจี้เนี่ยน้องบีมถือว่าโชคดีมากครับที่มีเอ่อโรบินสันเมเดลี่นะครับ ซึ่งบีมเนี่ยแทบไม่ต้อง reception เลยนะครับนี่ครับไม่มีสถิติออกมาเลยนะครับแสดงว่าถูกเสิร์ฟจี้เนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับ โรบินสันเนี่ยโดนจี้ไปเยอะมากครับนี่ครับ โหสามสิบสอง สิบเอ่อสิบเก้าครั้งอะไรประมาณนี้ครับส่วนเบอร์สองเนี่ยก็โดนจี้ไปยี่สิบสี่ครั้งโอ้โห นี่ครับ บีมเนี่ยถือว่าเป็นตัวเก่งหลบในที่ทางโปรตุเกสเนี่ยไม่จี้นะครับในเกมการแข่งขันวันนั้นนะครับแสดงว่าแรงเธอเนี่ยเหลือมากๆผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าน้องบีมเนี่ยจะบินมาช่วยซีเกมหรือเปล่าครับผมว่าที่จริงเนี่ยโค้ชออสก็ไม่สามารถพูดได้แล้วครับว่าบีมเนี่ยจะบินมาหรือเปล่าปัญหาของบีมเนี่ยก็คือเดี๋ยวเนี่ยก็จะตบ อีกแมตช์นึงนะครับการเจอกับสปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ยมันตบกันสองแมตช์นะครับแล้วสัปดาห์หน้าเนี่ยจะตบอีกแล้วมันจะใกล้กับซีเกมมากผมขอเปิดปฏิทินการตบแป๊บหนึ่ง เออจะตบอีกทีนึงครับวันที่สามตอนค่ำของไทยเรานะครับซึ่งซีเกมเนี่ย จะตบกันวันที่สิบแล้วนะครับหลังจบนี้เนี่ย บีมมีโอกาสบินไม่ได้ครับแต่ตอนนี้คำตอบยังไม่มีเลยนะครับว่าบีมจะบินมาหรือเปล่านะครับ ซึ่งมันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกครับการมองข้ามแมตช์นี้เนี่ยบีมเนี่ยน่าจะลงเล่นแมตช์นี้แน่นอนนะครับ แมตช์วันที่สามแล้วก็บินมาเนี่ยอาจจะถึงวันที่ห้า แล้วก็สามารถร่วมตบได้ทันทีวันที่สิบนะครับแต่รายชื่อมันยังไม่มาแสดงว่ามันมีความไม่มั่นใจอะไรใน ในกอไผ่ของโค้ชออชอย่างแน่นอนเดี๋ยวก่อนไปดูไฮไลท์นะครับ แหม บีมเนี่ยปัญหามันไม่อยู่ที่แมตช์เจอกับลิสบอนแมตช์สองนะครับมันอยู่ที่เดียวเนี่ยครับ CEV ครับนะครับในรอบต่อไปนะครับจะตบกันในช่วงที่ซีเกมเนี่ยกำลังแข่งขันอยู่นะครับปัญหาอยู่ตรงนี้เนี่ยแหละครับเพราะว่าช่วงวันที่สิบถึงวันที่สิบห้าเนี่ยครับจะมี CEV ครับแมตช์ที่สองเฮ้ยรอบต่อไปเนี่ยซึ่งเป็นรอบน็อกเอาท์เหมือนเดิมเนี่ยแข่งสองแมตช์ อย่างแน่นอนครับท่านผู้ชมครับแล้วกว่าจะมากว่าจะปรับตัวได้เนี่ย รู้สึกว่าไอ้โปรแกรมเนี่ยยังไม่ประกาศนะครับแต่ทุกๆปีเนี่ยไอ้แมตช์ที่สองเนี่ยเขาจะ ไอ้รอบต่อไปเนี่ยเขาจะตบกันช่วงนี้นี่แหละครับ บีมบอกหนูหนักใจมากค่ะ โค้ชคะเพราะว่าเขาเอาหนูแล้วก็เพื่อนๆที่มาจากลีกเยอรมันทั้งหลายแหล่เนี่ยที่มาอยู่ลีกฝรั่งเศสกันนะครับตัวอเมริกาเขาเอาหนูมาเพื่ออยากจะเล่น CEV ครับนี่ด้วยนี่แหละค่ะรวมถึงเล่นลีกเนี่ยอยากจะได้เบอร์หนึ่งเพื่อจะได้ไป CEV แชมเปี้ยนลีกในปีหน้า CEV ครับได้แชมป์อ่ะมันเป็นระดับยุโรปเลยนะครับโค้ชโอ้โห นี่ครับ แต่บีเนี่ยถือว่าไม่ได้เซ็นสัญญาอะไรกับสปอนเซอร์ทางฝั่งแกรนด์สปอร์ตเอาไว้เลยนะครับถือว่ารอดตัวไปคนที่เซ็นสปอนเซอร์ที่ support ถ่ายโฆษณาให้กับแกรนด์สปอร์ตเนี่ยที่เป็นแบบเซ็นสัญญาเฉพาะตัวครับก็มีอ่านุกนิก อ่าอยู่แน่นอนยูฟ่าอยู่แน่นอนครับบุ๋มบิ๋มอยู่แน่นอนครับอ่าแกรนด์สปอร์ตเนี่ยเขาถ่ายเป็นพรีเซนเตอร์ให้เขาด้วยครับรวมถึงเป็น brand ambassador กับซีเกมครับสำหรับบุ๋มบิ๋มนะครับเธอต้องอยู่แล้วเธอต้องอยู่ยาวๆด้วยเพราะว่ามีงานให้เธอทำเนี่ยชุกเลยต่อบุ๋มบิ๋มแต่มีวิ่งคบเพลิงเลยด้วยนะครับต่อบุ๋มบิ๋มนะครับ น้องบีมในตอนนี้เธอทุกข์ระทมเรื่องอะไรผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ แต่ว่าแหมคนเก่งๆเนี่ยมันก็มีอะไรที่แบบอยากจะมาแย่งตัวเธอเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วครับสำหรับนักกีฬาระดับโลกแล้วก็ไปอยู่ทีมใหญ่ๆเพื่อที่จะได้ เล่น เล่นทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆให้กับทีมนี่แหละครับ ไปดูรูปก่อนดูคลิปนะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับรูปการแข่งขันเนี่ยครับโอ้โหกองเชียร์เต็มสนามนะครับแล้วนี่ครับทีมของน้องบีมพิชญานะครับนี่ครับโรบินสันคือคนนี้ครับเบอร์สิบเอ็ดนะครับ แล้วนี่ครับน้องบีมถ่ายคู่กับชินชินวุฒิ <laughs> ชินโยชิดะนะครับไม่ใช่นักร้องไม่ใช่มือกลองหรือมือเบสหรือนักแต่งเพลงลินคินพาร์คนะครับ แต่นี่คือชินโยชิดะแฟนบีม นี่ครับจะเห็นได้ว่าเนี่ยอยู่ที่นู่นก็มีชินนะครับชินโยชิดะเนี่ยแกอาจจะไม่อยากบีมกลับมาแหมชินโยชิดะเนี่ยน่าจะทันครับส่วนส่วนน้องบีมเนี่ยไม่น่าจะทันแล้วเหมือนกันนะครับโปเตโต้เนี่ยเพราะมันเก่ามาก โอ้โห นี่ครับท่านผู้ชมครับมันคือมันอยู่ที่เงื่อนงำว่าไม่รู้จะไปทางไหนยังไงนะครับ ไปดูไฮไลท์การแข่งขันของน้องบีมพิมพิชญา กกรัมย์กันดีกว่าครับท่านผู้ชมครับว่า เธอเนี่ยมีลูกตบสวยๆอะไรบ้างหรือเปล่ามี monster block ดีๆบ้างหรือเปล่าในเกมการแข่งขันวันนี้นะครับ เพราะว่าการแข่งขันทุกเกมที่เธอเล่นเนี่ยมันทำให้ผมประทับใจอยู่แล้วเดี๋ยวมาดูภาพพร้อมกันดีกว่า แหม นี่ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นี่ครับนี่ผมไปมาจากเพจของทางน้องซี่วอลเลย์วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วครับท่านผู้ชมครับ